สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ใบงานที่ 11 วิชาศิลปะมาแล้วครับ ข้อ 1 ตีบทแตกในการแสดงละครหมายถึงอะไรนะครับตีบทแตก กอไก่การแสดงเกินความเป็นจริงขอไข่การแสดงความเป็นตัวของตัวเองข้อคอควายการแสดงร่วมกับละครอื่นๆ ในเรื่องได้ผลดีงองูการแสดงตามบทบาท สามารถทำให้คนดูคล้อยตามได้นี่นะครับการตีบทแตกก็คือทำให้คนดูคล้อยตามอย่างเช่น การเป็นตัวโกงเป็นตัวร้ายการเป็นพระเอกนางเอกนะครับตีบทแตกก็คือนะครับ ทำให้คนดูคล้อยตามนั่นเองนะครับ ข้อที่2ครับ ละครเรื่องเปาบุญจิ้นนะครับเปาบุญจิ้นนักเรียนควรเอาแบบอย่างในเรื่องใดนะครับเปาบุญจิ้นการให้อภัยความเสียสละความยุติธรรมและความเห็นแก่ตัวนะครับเปาบุญจิ้นนะครับก็ต้องนี่เลยนะครับความยุติธรรมนะครับยุติธรรม ข้อที่3ครับ ในบทละครทั่วไปตอนจบของเรื่องมักจะเป็นอย่างไรพระเอกตายนางเอกตายพระเอกและนางเอกแต่งงานกันนางเอกหรือพระเอกแต่งงานกับตัวร้ายข้อที่3นี้นะครับ พระเอกและนางเอกแต่งงานกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อที่4นะครับข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบ ในการแสดงสังคมอารมณ์ความเชื่อและจินตนาการนะครับนี่นะครับสังคมนะครับไม่ใช่องค์ประกอบของการแสดงนะครับ สังคมส่วนอารมณ์นี่แน่นอนครับมา เมื่อนักเรียนดูชมการแสดงแล้วนะครับตัวละครก็สร้างอารมณ์นะครับ แล้วก็สร้างให้นักเรียนคนดูมีความเชื่อแล้วก็มีจินตนาการนะครับต่อไป ข้อที่5นะครับ ใครใช้จินตนาการในการแสดงออกซึ่งความคิด นะครับโดยผ่านการแสดงได้อย่างเหมาะสมนะครับ กอไก่แต้วทำท่าล้อเลียนเพื่อให้เกิดความอับอายนะครับ ขอไข่ติ๊กแสดงท่าทางมั่นใจตลอดเวลาเมื่อไม่มีใครมองขอควายน้ำเชื่อมยืนเอามือ ไพล่หลังเวลาพูดเพื่อไม่ให้ดูเกะกะนะครับงองูพอลล่าเล่าเหตุการณ์ตื่นเต้นที่ตนประสบมาให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับพร้อมกับแสดงท่าทางประกอบนี่นะครับจินตนาการโดยผ่านการแสดงนะครับข้ององูเลยครับนะครับ นี่นะครับเราฟังเราก็เชื่อนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อที่6นะครับถ้าต้องการปรับเปลี่ยนการแสดง ควรให้ใครแนะนำนะครับใครแนะนำดีผู้กำกับผู้เขียนบทละครผู้กำกับการแสดงผู้ชมการแสดงครับปรับเปลี่ยนการแสดงก็ต้องให้ใครล่ะครับ ก็ต้องผู้กำกับการแสดงครับเพราะว่าเขาเป็นคนกำกับเราเนาะ นะครับถูกต้องเลยนะครับข้อที่6ผู้กำกับการแสดง ต่อไปข้อที่7ครับ บทละครประเภทใดที่เปิดโอกาสให้ผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ บทละครเพื่อการศึกษาบทละคร ที่เด็กมีส่วนร่วมบทละครที่เป็นแบบฉบับ บทละครจากการรวบรวมข้อมูลและเทคนิคละคร บทละครเพื่อการศึกษานะครับเปิดโอกาสให้ผู้แสดงได้มีส่วนร่วมนะครับเราจะได้รู้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการศึกษา นะครับ ต่อไปข้อที่8ครับ ผู้ประกอบ อาชีพที่เกี่ยวกับนักแสดงไม่ควรมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับถ้าเราเป็นนักแสดงไม่ควรทำอย่างไรนะครับ เห็นแก่ตัว ความสามารถเฉพาะตัว ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความสวยงามของหน้าตาและน้ำเสียงนะครับนี่นะครับ ไม่ควรมีสมบัติเห็นแก่ตัวนะครับขอถามว่าไม่ควรนะครับก็คือสำคัญเลยนะครับอย่าเห็นแก่ตัว ต่อไปข้อที่9ครับ เพลงประกอบละครมีความสำคัญในด้านใดนะครับเพลงนะครับนักเรียนเคยฟังเพลงเนาะ ในการแสดงก็ต้องมีในการแสดงต่างๆย่อมจะมีเพลงประกอบนะทำให้เห็นภาพชัดเจน เป็นแนวคิดสำคัญของเรื่องนะครับกำหนดอารมณ์ของตัวละคร ทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกคล้อยตามนะครับ เพลงส่วนใหญ่จะ กำหนด อารมณ์ของตัวละครนะครับเมื่อตัวละครแสดงอารมณ์เราก็รู้สึกตามตัวของนักแสดงละครนั้นๆนะครับ ต่อไปข้อที่10ครับ เอกลักษณ์ของสุนทรียภาพนะครับ สุนทรียภาพก็คือความงามนะครับความงาม ในการชมละครเวทีคืออะไรนะครับ ขอไก่ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ขอไข่ได้รับรู้ถึงความงามที่เกิดจากการชมการเคลื่อนไหวข้อคอควายผู้ชมละครเวทีมีความรู้สึกร่วมกันและส่งผลต่อการแสดงในรอบนั้นๆข้องูผู้ชมได้รับความบันเทิงจากการชมการแสดงสดๆและมีส่วนร่วมในการแสดงนั้นๆนะครับ สุนทรียภาพคือความงามนะครับนี่ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ เอกลักษณ์ของสุนทรียภาพในการชมละครเวทีนะครับละครเวที เราจะต้องมีหน้าที่แล้วก็ต้องรับผิดชอบนะครับสวัสดีครับ